ไอ้ปลาไหลปลาช่อนปลาเนี่ยออกจากสระ
อืม ปลาเยอะปลาเยอะ
สระหัวเนี่ย
เออปูมีปูปอมสิ
แล้วทีนี้น้ำมันมันเต็มท่อไง อ้าวเธอไปขายลอตเตอรี่หรือเปล่า
เอ้ยซื้อลอตเตอรี่
นี่จะลงแล้วเต็มท่อแล้วน้ำปลามันออก
ไอ้ไอ้ที่ห่อตกนะ
เอามาจะใช้อันก้านะจะ
มาจากบ้านนี่แหละ
แต่หน้าแหละ
จะบ้านบ่โอ้
ทำที่นู่นสามสิบไร่
เออโอ้
สามสิบสี่สิบอะไร
ทำสองคนตายายบ่
เออ
บ่จ้างเลยบ่
บ่ต้องจ้างหรอก
โอ้ย
ไปเรื่อยเฮ็ด
อืม
ร้านด้วยเด้
วันไม่ยากดอก
ร้านด้วยวัวนี่สิบกว่าตัวร้านสองคน
เออวัวอีกสิบ
อ๋อตายตาย
สองคนตายายแล้วสิ
โอ้แม่ขายปลูกมันแค่นี้เองยังหมดแล้วหมดอีกอยู่เนาะ
อันนี้
เออ
อันนี้จ้างเขาเอาร้านเลยนี่
โอ้จ้างเขาเอาร้านให้
อยากมาดำหรือจ้าง
อืม มาดำหน้าวะสิ
โอ้แสดงว่ารักการทำนา
โอ
โอ้ยชอบชอบไป
้
ชอบ
นะ
เออ แต่ว่าก็ต้องเอาแนวมานวดมัน
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีงานนะเรามีงานนะแต่เราไม่รู้มันอะไรชอบ
เออ
ชอบ
งานที่เราทำประจำเราก็เบื่อ
เออนี่ละเนี่ยมันมีสีสัน
อันนี้เก็บเสื้อผ้านะงานก็เยอะอยู่นะอยู่บ้านแต่เราอยากออกมา
อ่า
อยู่บ้านไหนคะเนี่ยบ้านสาม
อยู่บ้านไกล
ได้สีสันครับ
ไกลไพรบึง อยู่บ้านไกล
ทำไมมันทำถึงนี่เลยเหรอไปบึงไหน
เออ เขาบอกว่าเขาเอา ซ้อนอยู่นี่เลย
ย้ายมานี่อยู่นี่เลย ถ้าลูกมาสอนอยู่นี่ก็ตามลูกมาเหรอยังไง
จะตามลูกอะไรมา จะตามมาได้ก็มาทำหน้านี่แหละ
โอ้ยังผุนน้ำแห้งนะผุน
นี่
ไหน
นั่นแหละถ้าดำก็ต้องดำ
อ๋อ
ปล่อยทางน้ำก่อน
อืม
เออ
ดำดำข้างๆอย่าง ทางน้ำเราไม่ดำหรอกดำ
ต้องดำเอาครับผมวัน อันนี้ วันจมน้ำเนาะ
โอ้ดีค่ะ
ตกใจ
วันเป็นรอบแรกเลยจมน้ำ
อืม
ใส่วิธี
ไอ้หนูก็โอ้คนดีแท้นี่
วันแซมเอาแล้วครับทีนี้
กูก็โมเตนเจ้
ชีวิตเศร้าไห้เศร้าหน้านะครับโอ้
ไปใน
น้ำมาหลายก็บ่ดีครับเนี่ย
โอ้เลย เห็นไหมเลยเทศบาลสำโรงพานไปจะเป็นถนนบ้านใส
น้ำแห้งครับ
ก่อนถึงบ้านตะอุดที่เขาขายแตงโม
อ๋อตะวันรู้จัก
ปูเขาทอง
เยอะปูเยอะปูเนาะ ปูเยอะ
ถึงก่อน
ปูหลายแล้วเว้ยปูปลาหลาย
เออหลายปูซื้อมังกรทอง
อ๋ออ๋อ
เออนั่นแหละ
มันมันเก็บได้เกือบครึ่งโคกมัน
บ้านใส่บ้านตะโมกตรงนั้น
มือมือ
อืม
เออเนาะ
มาตีดินมัน
มาทำ
เออ
หอมไข่กระเทียม
เกี่ยวเขาอยู่นี่ปีที่แล้วก็ได้ปลาอะไรอย่างนี้นี่ก็หลายแล้ว
อืม
ที่นี่บ้านไส้ชิมะเกียว
น้ำแห้งครับครับผมใส่วิธีดำเอาแล้วครับ ใส่วิธีดำเอาครับผม น้ำมันแห้งไรปีนี้ ปวดแล้วครับ สัตว์เข่าไปเบิดเลย ปวดแล้วครับเป็นทางน้ำลงไปปวดแล้วไปห่วยปวดแล้วครับเนี่ย เบิ่งตรงป่องน้ำจักหน่อยกันครับ น้ำแห้งไรครับปวดปีนี้ เนี่ยครับ หน้าเพิ่นพระเจ้ามันเป็นทางมัน ผ่านน้ำพอดีครับผมเนี่ย ปลาเนี่ยเป็นตะหลายอยู่เนี่ย บ่มีผู้ใดมาดักเอา ว่านไปรอบนึงแล้วครับ แต่ว่าน้ำมันหลายโพดมันก็เลย เขา ตายหมด ต้องใส่วิธีดำเอาแล้วครับเนี่ย พอแล้วครับ โอ้ หลายก็บ่ดีครับเนี่ย พอแล้วครับ ทางผ่านน้ำนะครับผมก็เลยต้องทำใจ เขาก็พัดไปน้ำน้ำเบิด ใส่วิธีดำเอาแล้วครับตอนนี้